ร้านอื่นเขารับกูเยอะแยะ งานหาง่าย งานรับเยอะแยะอะไรเงี้ย สรุปแค่ลาป่วย มันก็หาว่าเราตอแหลไปทำงานไม่ได้ สรุปก็ลาออกนะจ๊ะ ลาออกก็นอนไข้แตกอยู่ประมาณ3 วัน นอนไข้แตกอยู่ประมาณ3 วัน ฝรั่งมันก็ซื้อยามาให้เนาะ มันก็ซื้อยามาให้ เราก็กินยา3 วันก็หายป่วย หายป่วยแล้วก็ หายป่วยแล้วก็เราก็ ไปหาสมัครงานใหม่ ไปหาสมัครงานที่ใหม่ ไปหาสมัครงานที่ใหม่ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ งานมันหาง่ายไง ไปสมัครงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ แล้วทีนี้ผู้จัดการเป็นต่างชาติชาวสกอตแลนด์ เราก็เดินไปเห็นเขาติดป้ายรับสมัครงาน เราก็เดินไปสมัครงาน บอกว่าเนี่ย ฉันมาสมัครงาน เขาก็ถามเราว่า เธอพูดภาษาอังกฤษได้ไหม เราก็ตอบเขาเป็นภาษาอังกฤษว่า ฉันก็กำลังพูดภาษาอังกฤษกับเธออยู่นี่ไง เธอคิดว่าฉันพูดภาษาอังกฤษได้ไหมอะไรเงี้ย เขาก็เลยรับเราเข้าทำงาน รับเราเข้าทำงาน ก็ทำงานไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็มีต่างชาติเข้ามาจีบประปรายนะคะ ต่างชาตินี่เข้ามาจีบไม่เคยขาดสายค่ะ แต่คบใครไม่ได้ค่ะ เพราะอะไร เพราะต่างชาติพวกนี้ มันคบไม่ได้ มันคบไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่ามันมาเที่ยวจ้ะทุกคน อย่าคิดว่าตัวเอง สวยหรือว่าดูดีหรือว่าเป็นเด็กแล้ว เขาจะคบเขาจะจริงจังกับคุณนะไม่นะ เราเคยผ่านความตอหลดตอแหลมาเยอะแยะมากมาย เราเลยไม่ได้ไปหลงรักใครง่ายๆไง แค่เขาพาไปกินข้าวก็โอเค หลังจากนั้นมันกลับประเทศก็แล้วแต่ทางใครทางมันอะไรอย่างงี้ไง ไม่ได้คบใครเป็นจริงเป็นจัง เพราะว่าเรารู้อยู่ว่า ฝรั่งพัทยา มันหาดียาก คนดีก็มีแหละ แต่เราไม่เจอ มันมีแต่พวกแบบ พวกมาเที่ยวอะไรอย่างงี้ไง คนจริงจังก็อาจจะมีแหละ แต่ว่าเราดูคนไม่เป็นด้วยช่วงนั้น เราดูคนไม่เป็นว่าคนไหน คนไหนจริงใจ คนไหนไม่จริงใจ เราก็แค่ เขาชวนไปกินข้าวก็ไปกินแค่นั้น พอหลังจากนั้นก็มันก็ไปชวนคนอื่นไปกินข้าวต่ออะไรเงี้ย มันไม่ได้หมายถึงว่าชวนเราแค่คนเดียว มันไม่ได้แบบคุยกับเราแค่คนเดียว มันก็คุยเผื่อเลือกเหมือนเราเนี่ย เราก็คุยเผื่อเลือก ใครพาไปกินข้าวก็ไปอะไรเงี้ย แต่หลังจากนั้นก็ จะคบต่อก็ว่าไป จะไม่คบต่อก็แล้วแต่ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากนะ วันนี้มันชวนเราไปกินข้าว วันอื่นมันก็ชวนผู้หญิงคนอื่นไปกินข้าวเหมือนเดิม เพราะว่า เราเข้าใจนะ เพราะว่าเราก็มีความคิดเหมือนกัน ตรงที่ว่า ตราบใดที่เรายังหาคนที่ใช่ไม่เจอ เราก็จะคุยไปเรื่อยๆแบบนี้ ไม่ใช่สิ่งผิดอะไร แล้วเราก็ไม่ได้ไปหลอกลวงใครว่า ไม่ได้ไปหลอกเอาเงินใคร ไม่ได้ไปหลอกลวงใครว่าฉันรักเธออย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ได้หลอก คุยได้ ถ้าคุยแล้วมันไปกันรอดก็คุยต่ออะไรเงี้ย ถ้าคุยแล้วไปกันไม่รอดก็ไม่คุยต่ออะไรแบบนี้ เป็นอะไรที่แบบง่ายๆ สบายๆ ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าคนที่เคยผ่านความผิดหวังมามากมาย คนที่เคยเจอผู้ชายเลวสารพัดมามากมาย ไม่ว่าจะเจอรูปแบบไหนเราก็ไม่สะทกสะท้าน เพราะใจเรามันตายด้านแล้วไง ใจมันตายด้าน มันไม่ได้จะรักใครง่ายๆอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเรากลัวโดนหลอก คุยได้ คุยได้ คุยเผื่อเลือกได้ แต่อย่าไปผูกพัน อย่าไปผูกพัน เริ่มแก่แล้วไง เริ่มแก่ เริ่มอายุมากขึ้นแล้วไง เริ่มเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง เริ่มเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง เริ่มเรียนรู้ที่จะคิดถึงอนาคตข้างหน้าว่า เราไม่ได้คบเล่นๆ หมายถึงคบเล่นๆก็ได้ แต่เราคบเพื่อคุยเพื่อหาคนที่เขาหวังจริงจังกับเราอะไรเงี้ย หวังสร้างครอบครัวกับเราอะไรเงี้ย คุยไปเล่นๆได้ ไม่เสียหาย แต่ไม่เคยไปหลอกใครนะ หลอกให้คนนั้นส่งเงินให้ หลอกให้คนนี้ส่งเงินให้ หลอกให้ฝรั่งส่งเงินให้สามคนสี่คน อันนี้ไม่เคย ไม่เคย เพราะเรารู้ดีว่าบาปกรรมมันมีจริงนะคะ เรารู้ดีว่าบาปกรรมมันมีจริงนะ คนที่ไปหลอกเอาเงินคนนั้นที หลอกเอาเงินคนนี้ที หลอกให้เขารักให้เขาหลง แล้วก็หลอกให้เขาส่งเงินน่ะ แต่ตัวเองอะคบซ้อนสามคนสี่คนห้าคน เคยเจอนะ เคยเจอเยอะด้วยคนแบบเนี้ย เคยเจอเยอะ ฝรั่งมาจีบหลายคนไง ก็รักทุกคน ไม่ใช่ว่ารักฝรั่งนะ รักเงินฝรั่ง ใครมาจีบก็ตกลงเป็นแฟนกับเขาตกลงเป็นแฟนกับเขา คบซ้อน3 คน 4 คนอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวเองนะ พูดถึงคนอื่นที่เราเห็น พัทยามันก็จะมีคนอยู่2ประเภท ผู้หญิงประเภทที่แบบ โดนแต่ฝรั่งเหี้ยๆหลอก อันนี้ก็น่าเห็นใจ แล้วก็มันจะมีผู้หญิงพัทยาประเภทที่ หลอกแต่ฝรั่งหลอกเอาเงิน หลอกให้เขาส่งเงิน หลอก3 คน 4 คนคบซ้อน ฝรั่งก็ไม่รู้ ไม่ใช่ว่าเขาโง่หรอก แต่เขาไม่รู้ไงว่าผู้หญิงไทยมันจะร้ายได้ขนาดนี้ <laughs> บางคนเขาไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเงี้ย มาเที่ยวไทยใหม่ๆก็มาเจอเขี้ยวลากดินซะแล้ว ผู้หญิงคบซ้อนไง โอ้ส่งคนละ10,000 20,000 3 คนโอ้ก็หลายบาทนะต่อเดือนอะอะไรเงี้ย อันนี้คือผู้หญิงที่เขาแบบตั้งใจมาหาเงินจริงๆ แล้วก็ผู้หญิงแบบเนี้ย บางคนน่ะ ก็เคยโดนผู้ชายหลอกมานะ ก็คือตัวเองอ่ะ ก็เคยโดนผู้ชายหลอกแล้วก็รู้แหละว่าความเจ็บปวดอ่ะมันหนักหนาขนาดไหนแล้วเสือกตัวเองอ่ะย้อนแย้งมา ตัวเองก็มาหลอกคนอื่น ตัวเองก็มาหลอกคนอื่นเหมือนกัน เราก็คิดว่ามันย้อนแย้งว่ะ อะไรวะ ทีตัวเองโดนผู้ชายหลอก โดนผู้ชายหักอกยังรู้สึกแบบเจ็บปวดเลย แล้วทีตัวเองอ่ะไปหลอกผู้ชายคนอื่น ทำให้ผู้ชายคนอื่นอกหักเจ็บปวด ไม่รู้สึกมั่งเลยเหรอ ย้อนแย้งว่ะ มีเยอะคนที่โดนต่างชาติหลอกอ่ะ หลอกให้เสียใจอ่ะเยอะ ฝรั่งก็โดนผู้หญิงไทยหลอกก็เยอะเหมือนกัน พอๆกัน สิทธิเท่าเทียม แต่เราก็ไม่ได้สนับสนุนนะ เราไม่ได้สนับสนุนนะ ว่าให้ไปหลอกเอาเงินคนนั้น หลอกเอาเงินคนนี้ เราไม่ได้สนับสนุน ว่าเราเป็นคนที่ จะเรียกว่าไง ไม่คบซ้อนอ่ะ คุณจะคุยหลายคนได้ ไม่เป็นไร แต่อย่าคบซ้อน มันเป็นการ เรารู้ไงว่าการโดนหักอกมันเจ็บปวดขนาดไหนไง เราก็เลยไม่ทำ เราไม่ทำ คุยหลายคนได้ไม่เป็นไร ตราบใดที่คุณยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกับใคร คุณคุยได้ คุณคุยเป็น10 คนก็ได้ ไม่ได้มีความผิดอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปตกลงเป็นแฟนกับ คนที่หนึ่ง คนที่สองคุณก็ตกลงเป็นแฟน คนที่สามคุณก็ตกลงเป็นแฟน คนที่สี่คุณก็ตกลงเป็นแฟน สรุปเป็นแฟนกับฝรั่งทั้งสี่คนเลย เออ เพื่ออะไร เพื่อตัวเองไง เพื่อที่จะหลอกให้เขาส่งเงินมาให้ตัวเองทุกเดือน เออ สี่คนคนละหมื่นสองหมื่นก็หลายบาทใช่ไหม ก็เคยเจอเหมือนกันผู้หญิงแบบนี้ เราก็ไม่ได้ไปยุ่งนะ สิทธิส่วนบุคคลนะ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันดีก็ทำต่อไป แต่เราไม่ได้สนับสนุน เราแอนตี้คนที่คบซ้อน เราแอนตี้คนที่เจ้าชู้ เจ้าชู้ไม่ผิดตราบใดที่คุณแฟร์ๆกันทั้งสองฝ่าย แต่อันเนี้ยไปหลอกเขาไง น่าสงสารนะฝรั่ง ฝรั่งแก่ๆบางทีอะส่งเงินให้ผู้หญิงทุกเดือนทุกเดือน แล้วพอจะมาหาผู้หญิง จะมาหาผู้หญิง ผู้หญิงก็อ้างว่า ไปหาไม่ได้ แม่เข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย แต่ความจริงอะ <laughs> ไปนอนกับฝรั่งอีกคน เออ ไปนอนกับฝรั่งอีกคน แล้วก็พอนอนกับฝรั่งคนนั้นสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็บอกฝรั่งคนนั้นบอกว่าเนี่ย แม่เข้าโรงพยาบาลขอกลับบ้านก่อนนะ แล้วก็แวบมาหาฝรั่งคนนี้อะไร